สวัสดีนะครับวันนี้ผมจะพามาดู2ไอเดียในการกั้นแปลงปลูกผักนะครับหรือทำแปลงปลูกผักจากวัสดุ ที่เหลือจากงานที่เราเคยใช้นะครับอย่างเช่นตัวอิฐบล็อกหรือว่าจะเป็นกระเบื้องลอนคู่นะครับ โดยผมเนี่ยนะครับทำงานเกี่ยวกับการ DIY การก่อสร้างอะไรพวกนี้เยอะนะครับผมก็เลยจะมีพวกวัสดุเศษเหลือต่างๆเนี่ยเยอะนะครับอย่างตัวนี้เป็นอิฐบล็อกนะครับก้อนหนึ่งที่ซื้อมาก็ตกประมาณก้อนละ6บาทนะครับจริงๆถ้าเราจะซื้อใหม่เลยก็ได้เหมือนกันครับ
ใช้งานก็ตีต้นไม้
ก้อนละ6 บาทแล้วก็ในงานนี้ใช้จริงๆแล้วนะไม่ถึง 20ก้อนด้วยนะครับ
หรือจะเป็นก้อนเต็มแบบนี้ ก็จะดีมากๆนะก้อนหนึ่งเนี่ยจะตกอยู่ประมาณ6 บาทนะครับ
นี่นะครับถ้าเป็นก้อนเต็มได้ก็จะยิ่งดีส่วนก้อนเศษเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองมาดูวิธีการกัน
เราก็จะมี โต๊ะแบบนี้รองดินแล้วก็
โดยเริ่มต้นเลยอันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับเราแค่นะครับอาจจะขุดในร่องที่ดินเข้าไปหน่อยนะครับให้มันเป็นแนวตามที่เราต้องการจากนั้นเอาอิฐบล็อกของเรานะครับก้อนละ6บาทเนี่ยเข้าไปเรียงเลยนะครับเรียงตามแนวที่เราต้องการเลยนะครับอย่างของผมเนี่ยจะทำเป็นแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้า นี่ครับเราก็ไล่เรียงให้มันได้ระดับที่พอดีกัน การที่เราต้องขุดดินลงไปด้วยเนี่ยเป็นการที่จะเพิ่มให้ตัว อิฐบล็อกของเราเนี่ยมันแข็งแรงครับเพราะว่ามันจะฝังเข้าไปอยู่ในดินใช่ไหมครับเราอาจจะใช้เป็นดินหรืออะไรเนี่ยเข้าไปกบเขานะครับทั้งสองฝั่งแบบนี้มันก็จะทำให้อิฐบล็อกของเราเนี่ยมีความแน่นยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของการวางอิฐบล็อกเนี่ยอาจจะวางคว่ำก็ได้นะครับแต่ผมเนี่ยเลือกเป็นการวางหงายขึ้นมานะครับเพราะว่าคิดว่าไอ้ช่องว่างที่มันเป็นรูๆเนี่ยอยู่เนี่ยครับเราสามารถที่จะ ปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกผักอะไรแบบนี้เข้าไปได้อย่างเช่นผักชีหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะเรียงได้ออกมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ความจริงเนี่ยจะใช้แบบนี้เลยก็ได้แต่มันอาจจะยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับทีเนี้ยผมก็เลยไปหาเป็นเศษเหล็กนะครับเป็นเศษเหล็กที่เคยตัดนะมันจะมีส่วนที่งอที่โค้งอยู่แบบนี้นะครับหรือจะเป็นเหล็กที่เหลือ ที่เคยตัดทิ้งไว้นะครับเอามาใช้ด้วยนะตรงนี้จะเอามาใช้ ในส่วนของรอยต่อระหว่างก้อนนะครับถ้าใครไม่มีเหล็กเนี่ยผมแนะนำให้เป็นใช้เป็นไม้หรือวัสดุอะไรก็ได้นะครับที่เป็นแท่งตรงๆเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมใช้เป็นเศษเหล็กที่ผมมีนะครับซึ่งตัวนี้ผมจะตีตัวเหล็กเนี่ยเข้าไปในช่องระหว่างก้อนนะครับของอิฐบล็อก ซึ่งเหล็กตัวนี้ผมจะ ใช้เป็นเหมือนตัวที่ช่วยทำให้ตัว อิฐบล็อกของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่อยู่ตรงกลางระหว่างก้อนของอิฐบล็อกครับแล้วตรงกลางของก้อนอิฐบล็อกเนี่ยผมจะใช้เป็นปูนก่อนะครับ สำเร็จนะที่เราใช้ก่ออิฐบล็อกทั่วไปนี่แหละนะครับผสมน้ำใช้ได้เลยนะตัวนี้ก็เป็นปูนเก่าที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้แล้วมันเหลืออยู่นะครับก็มาผสมน้ำแล้วก็กรอกเข้าไปในช่องระหว่างก้อนเข้าไปเลยนะครับและทีเนี้ยมันก็จะมีเหล็กอยู่ตรงกลางด้วยใช่ไหมครับตัวเหล็กเนี่ยมันก็จะเป็นตัวช่วยด้วยนะครับกับตัวปูนที่เราใส่เข้าไปเนี่ยทำให้ตัวอิฐบล็อกของเราเนี่ยมันมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเวลาใส่ดินเข้าไปหรือว่าเข้าไปสับดินอะไรแบบนี้นะครับทำแปลงผักเนี่ยใส่ดินเข้าไปเพิ่มเนี่ยมันก็จะไม่แบะหรือว่าไม่ล้มนะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียคร่าวๆนะที่ผมใช้วัสดุที่มีเหลืออยู่ในบ้านเนี่ยมาทำนะอันนี้เป็นแปลงแรกนะครับเป็นวัสดุแรกก็คือตัวอิฐบล็อกนั่นเองก้อนละ6บาทงานนี้ใช้ไม่ถึง15ก้อนนะครับตกแล้วเนี่ยไม่เกิน100บาทด้วย ถัดมานะครับในส่วนแปลงที่2เนี่ยผมก็จะใช้ตัววัสดุตัวนี้ครับเป็นกระเบื้องลอนคู่ ซึ่ง เป็นกระเบื้องที่ผมเคยใช้งานแล้วก็ถอดทิ้งไว้นะครับ เก็บไว้ไม่ได้ใช้งานเลยนะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆถ้าซื้อจริงๆนะแผ่นหนึ่งเนี่ยไม่แพงด้วยนะครับ ประมาณ 30-50 บาทนะครับ แผ่นหนึ่งแล้วแต่ความยาว ผมก็เอาตัวกระเบื้องลอนคู่เก่าๆเนี่ยครับเอามาตัด ความสูงที่ตัดเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณ 20 เซนนะครับ นี่ครับจะได้เป็นกระเบื้องลอนคู่ที่ตัดออกมาเนี่ยขนาด 20 เซนแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำคล้ายๆกับแปลงแรกเลยนะครับ โดยการขุดดินลงไปนะครับ ให้เป็นร่องแล้วจากนั้นก็เอาตัวกระเบื้องลอนคู่ของเราเนี่ยมาจัดเรียงนะครับ ให้มันซ้อนกันเหมือนตอนที่เราวางหลังคาเลยนะครับ แล้วก็นะครับวิธีการยึดเนี่ยเราก็จะใช้เป็นดินนะครับ ใส่เข้าไปทั้งสองฝั่งทั้งด้านนอกและก็ด้านในนะครับ มันก็จะทำให้ตัวกระเบื้องลอนคู่เนี่ยของเราอยู่ได้เลยนะครับ โดยที่เวลาเราทำแปลงผักด้านในเนี่ยตัวกระเบื้องลอนคู่เนี่ยมันก็จะไม่แบะด้วย แต่ถ้าใครอยากให้มันแข็งแรงมากกว่านี้ ผมแนะนำว่าอาจจะตอกเป็นหลักไม้นะครับ เข้าไป บริเวณด้านข้างของกระเบื้องลอนคู่ด้วยก็ได้นะครับ อันนี้ก็มาเสนอเป็น2ไอเดียนะครับ จากการใช้วัสดุที่เหลือในบ้านนะครับ หรือว่าใครพอจะมีหรือว่าใครอยากจะทำเนี่ยสามารถซื้อวัสดุมาทำเองได้ด้วยนะครับ ไม่แพงนะครับ ถ้าเราใช้วัสดุลักษณะแบบนี้ ก็ลองดูเป็นไอเดียนะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ